เฮ้ย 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 ใคร ต้องการอะไรเนี่ย นี่ครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมจะช่องไปดูเปล่าเป็นคนแล้วไงครับ เฮ้ย เขาต้องการอะไรปะวะ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ถ้าจะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเชนด้วยนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะมาพิสูจน์ แคมป์คนงานก่อสร้าง 30 กว่าปีนะครับที่อาจารย์ดูแนะนำผมมานะครับก็อาจารย์ดูเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีหญิงคนหนึ่งนะครับ ที่คลอดลูกแล้วตายในบริเวณนี้นะครับ ก็เมื่อตอนกลางวันเนี่ยผมก็ได้มาสำรวจบริเวณนี้ก็บรรยากาศก็เหมือนกับว่าไม่วังเวงอะไรเท่าไหร่นะก็แต่ตอนกลางคืนเวลาเนี่ยตอนเนี้ยผมมาเนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ4 ทุ่มเกือบจะ5 ทุ่มแล้วบรรยากาศก็เงียบสนิทเลยครับ ก็เหมือนก็น่าจะ เยี่ยนพอมานะครับ และมีเสียงอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างล่างเนี่ยก็ก่อนที่ผมจะมาเนี่ย ผมก็ได้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางหน้าที่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยแคมป์คนงานก่อสร้างเนี่ยเขาทำงานกันเนี่ย ก็เหมือนกับว่ามีหญิงพม่าหรือว่าหญิงกะเหรี่ยงก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะคลอดลูกเขาก็ไปลง เหมือนกับว่าไม่มีโรงพยาบาลนะครับเขาต้องคลอดณตรงที่แคมป์คนงานก่อสร้างตรงนี้เลยนะครับ ก็เหมือนว่าเขาคลอดลูกออกมาไม่ได้แล้วก็ตายเหมือนกับว่าตายท้องกลมนะครับพี่ FC ทุกคน แล้วก็อาจารย์ดูเคยมาพิสูจน์กับพันหว่างก็ดูๆแล้วน่าจะเฮี้ยนมากเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเจอหญิงสาวเฮ้ย พี่ FC ได้ยินไหมครับ ก็ค่ำคืนนี้ผมก็มาเพียงคนก็อาจารย์ดูก็ไม่ว่างที่จะมาพิสูจน์กับผมนะครับก็อาจารย์ดูก็ได้ไปพม่าก็เพิ่งจะกลับมาถึง เพิ่งเย็นนี้นะครับอาจารย์ดูก็แนะนำผมมาให้ลองมาพิสูจน์ดูนะครับ ก็ผมก็เลยมาตาม ที่ผมอาจารย์ดูแนะนำผมมานะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเฮี้ยนนะครับ น่าจะวังเวงเพราะ เสียงอะไรอะ พี่ซีได้ยินไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ ตรงแคมป์คนงานก่อสร้างตรงนี้เลยนะครับ พี่ซีฟังครับ เหมือนเสียงบริเวณอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ แต่วันนี้ผมก็ได้ถามอาจารย์ดูเรียบร้อยแล้วว่า ผมก็ได้เอาของดีเนี่ยมาในกระเป๋าผมนี้นะครับเพราะอาจารย์ดูก็ได้ของดีมาจากฝั่งพม่าอาจารย์ดูก็ไปหาอาจารย์มาไปหา อาจารย์มา ก็ผมก็ได้ขอของดีจากอาจารย์ดูมานิดหน่อย ในค่ำคืนนี้ผมจะมาพิสูจน์เนี่ย ผมจะมาเพียงคนเดียวเนี่ยผมต้องมีของดีถูกไหม เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะดูฟังเสียงอะไรนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยพี่ FC ทุกคน ทุกคนเหมือนเมื่อกี้เนี่ยมันได้ยินเสียงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปสำรวจให้พี่ FC ดูนะว่า นี่นะครับแคมป์คนงานก่อสร้างเมื่อก่อนที่ตรงนี้นะครับพี่ FC ทุกคนเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับนี่นะครับ เหมือนกับว่าเป็นตึกนะครับ และ คนงานก่อสร้างเนี่ยอาจารย์ดูแลผมฟังเนี่ยเขาจะคลอดลูกบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ แล้วเขาก็คลอดไม่ได้นะครับ ดูแล้วก็ แล้วบริเวณนี้ก็เงียบเป็นป่าเหมือนกับว่าเป็นป่ารกร้างเลยครับ เพราะเขาทำงานกันไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงวะ ใคร ใครอะ อันนี้เดี๋ยวไปสำรวจไปเรื่อยๆนะครับพี่ FC ทุกคน คงอาจจะไม่ชัดต้องขอโทษพี่ FC ทุกคนด้วยนะครับ อ๋อ นี่นะครับ อ๋อ เขาพักอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนเขานอนพักกันอยู่แถวนี้แน่เลยนะครับ มานี่นะครับพี่ FC ทุกคนผมก็มาพิสูจน์เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราสำรวจไปเรื่อยๆกันนะครับพี่ FC ทุกคน เรื่อยๆก่อน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มากลางวันนี่ไม่น่าเฮี้ยนดูเหมือน เป็นป่าปกติแล้วดูเฮี้ยนมากเลยนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เดี๋ยวตามไปกันเรื่อยๆนะครับทุกคน เฮ้ยเสียงประตู ไปเรื่อยๆครับ เสียงเมื่อกี้เหมือนเข้าไปในประตูนี่ ใครวะ เฮ้ย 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 เสียงเหมือนมันเปิดประตูเมื่อกี้เข้ามาตรงนี้นะครับ เฮ้ย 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 ใคร ต้องการอะไรเนี่ย นี่ครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมจะช่องไปดูเปล่ามันเป็นคนแล้ว ไงครับ เฮ้ย เขาต้องการอะไรปะวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวผมจะ เปิดดูประตูเหมือนว่ามีเสียงข้างในนะครับพี่ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไฟฉายไฟฉายไฟฉาย ใช่นะ เฮ้ย ทำไม่ดีนะพี่ FC ทุกคน มันโดนเล่นงานแล้วเนี่ยครับ ทางกลับก่อนบ้านก่อนดีกว่าท่าไม่ดีแล้ว เมื่อกี้ที่เจออยู่ตรงนี้โผล่หน้าออกมาเลยนะครับ นี่ ดูท่าไม่ดีแล้วครับพี่ FC ทุกคนดูแล้ว เดี๋ยวผมเอานี้ ดูแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆผมมาคนเดียวด้วยไงพี่ FC ทุกคน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ของสั่นต้องขอโทษพี่ FC ด้วยนะครับ เฮ้ย เสียงดังไปทั่วเลยนะครับเฮี้ยนมากเลยตอนนี้ วิญญาณอาฆาต เหมือนต้องการสื่อสารอะไรกับผมหรือเปล่าเนี่ย เอางี้เดี๋ยว ผมต้องขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่าดูแล้วผมสู้ไม่ได้ไหวแน่จิตผมยังไม่แข็งแรงพอ ดูท่าทางแล้ว เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ FC ทุกคน ขอปิดคลิปก่อนนะครับ เฮ้ย พี่ FC ทุกคนครับเห็นไหมครับเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็เหมือนว่าดวงวิญญาณเนี่ยเฮ้ย เหมือนเขาต้องการสื่อสารอะไรกับผมหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คราวนี้ผมก็มาของเพียงคนเดียวผมก็เหมือนกับว่าจิตใจผมไม่แข็งแกร่งพอนะครับเพราะมือก็ โดนเล่นงานเฮ้ย เสียง ก็ยังไงก็พี่ FC ถ้าผมมาคนเดียวก็เป็นอย่างนี้ก็ต้องขอโทษพี่ FC ทุกคนนะครับแต่โอกาสหน้าเนี่ยผมจะมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อพาอาจารย์ดูหรือว่าพันวังมาพิสูจน์กับผมนะครับเพราะตอนนี้ผมสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับดูแล้วเขาเหมือนว่า ดวงวิญญาณคาดแค้นมากเลยครับเหมือนก็อยากไปผุดไปเกิดหรืออะไรสักอย่างครับตอนนี้ ดูนี่ครับหกล้มคุกคานเหมือนว่ามันอยู่ใกล้ๆหน้าผมนะครับพี่ FC ทุกคน ผม ตั้งสติแป๊บนึงนะครับพี่ FC ทุกคน เอาอย่างนี้เดี๋ยว ผมจะขอตัวปิดกล้องเพียงเท่านี้นะครับพี่ FC ก็ยังไงก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเชนนะครับผมเพราะผมต้องเดินทางกลับบ้านอีกยาวไกลนะครับว่าตอนนี้ก็เกือบจะ5 ทุ่มแล้วนะครับเพราะตอนนี้ผมก็มาเพียงคนเดียวก็มอเตอร์ไซค์ผมก็ต้องอยู่ไกลมากเลยที่ผมเดินทางมาเนี่ยก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ